เยอะอยู่ห้องเนี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูสิริลักษณ์นะคะจะ มา แนะนำนะคะรายวิชาพื้นฐานของเรานะคะ การออกแบบและเทคโนโลยีของม.2 นะคะ ไปดูกันนะคะ อันนี้ จะมาอยู่หัวข้อที่ 2 แล้วนะคะ คือรูปแบบของการออกแบบและแนวทางการแก้ปัญหา มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราจะเน้นที่ หน้าที่ใช้สอย ความสวยงามน่าใช้ ความปลอดภัย ความแข็งแรงของโครงสร้างนะคะ ความสะดวกสบายในการใช้งาน วัสดุและ กระบวนการผลิต ราคาหรือต้นทุนนะคะ ควรจะแบบ น้อยนะคะไปดูกันค่ะต่อมา ออกแบบอย่างไรให้แตกต่างนะคะ ดูจากแก้วพลาสติกนะคะ ที่เราเห็นว่ามันไม่ค่อยมีคุณค่านะคะ ต่อมาคุกกี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรคะ คุกกี้ที่ทานได้ใช่ไหมคะ อันนี้แมลงนะคะ แมลงตัวอันนี้ ตัวถ้ำตัวเบียนที่เขาไปใช้กำจัดศัตรูพืชนะคะ ต่อมาอันนี้เลย ผลผลิตอันใหม่ ทุเรียนไร้หนามนะคะเห็นไหมคะนักเรียน อันนี้เราต่อไปเราไม่ต้องกลัวแล้วที่แบบว่าจะมีหนามทิ่มมือเห็นไหม เป็นทุเรียนแบบใหม่ รูปแบบของการออกแบบนะคะ จะมีการร่างภาพนะคะ ภาพก็จะมี 2 มิติ 3 มิตินะคะ แสดงรูปร่าง รูปทรง ลักษณะการทำงาน และกลไกภายในต่างๆทีนี้การเขียนภาพ แผนภาพนะคะ แผนภาพก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวอย่างของการทำนาเกลือนะคะ ก็จะมี น้ำทะเลเข้ามานะคะ น้ำระเหยจากโคลนตกตะกอนนะคะ ต่อมาเศษหิน ดิน ทราย ตกตะกอนก็ระเหยไป ต่อมาก็ตกผลึก แล้วก็เป็นเกลือนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำนาเกลือนะคะ รูปแบบของการออกแบบอันนี้ผังงานอันนี้ค่ะผังงาน flowchart นะคะ American Standard นี่นะคะอันนี้จะเป็นหรือว่าเราจะเรียกว่า ANSI นะคะของมาตรฐานสากลนะคะมันก็จะเริ่มต้น อันนี้จะเป็นผังการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นแบบ 2 ทางเลือก นะคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ นั่งรถจักรยาน รับจ้างออกมาปากซอย รถติดหรือไม่อ้าวถ้ารถติดทำยังไงเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปนะคะ ถ้าใช่นะ แต่ถ้ารถไม่ติดก็มารอรถขึ้นรถประจำทาง แต่จุดหมายมีที่เดียวกันก็คือต้องมาถึงโรงเรียน ไม่ใช่ว่านักเรียนบอกว่าเขียนแผนผังภาพไม่ทันรถหรือว่ารถติดหรือไม่กลับบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะคะนักเรียนสุดท้ายก็คือต้องเข้าสู่ที่โรงเรียนอาจจะมีหลากหลายวิธีนะคะ แต่สุดท้ายต้องมีที่เดียวกันนะคะ ทีนี้มันก็จะมี flowchart ในรูปต่างๆนะคะ ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะ รอบต่อไปคุณครูจะทำให้ดูนะคะว่าสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์แทนคำว่าอะไร สัญลักษณ์อันนี้ หรือว่า flowchart อันนี้นะคะ มันจะใช้เหมือนกันทั่วโลกนะคะ จุดเริ่มต้น สิ้นสุด การดำเนินการ หรือว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นการตัดสินใจอย่างนี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะเอามาให้ดูอีกที อันนี้รูปแบบของการออกแบบนะคะ คุณครูนำเสนอมา 3 อย่างก็คือ การร่างภาพ การเขียนภาพ แล้วก็การเขียนผังงาน สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะก็คือการออกแบบช่วยให้การทำงานเป็นขั้นตอน มีการวางแผน ประหยัดเวลา ประหยัดทรัพยากร ลดความผิดพลาดของการทำงานนะคะ การออกแบบเป็นการสื่อสารเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจถึงแนวคิดได้อย่างชัดเจนมากกว่า การพูดอย่างเดียวนะคะ การออกแบบทำได้หลายรูปแบบ เช่นวาดภาพ เขียนผังงาน เขียนแผนภาพนะคะ เลือกรูปแบบในการออกแบบให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ของงานเรานะคะ กิจกรรมท้ายบทนะคะ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยนนนะคะ ออกแบบอุปกรณ์บีบอัด ขยะในถัง เพื่อทำให้มีพื้นที่ ในถังมากขึ้น โดยสามารถเลือกรูปแบบของการออกแบบได้ตามความคิดของนักเรียนเอง ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องใช้ ถังขยะแบบคาน รถขยะแบบไฮดรอลิก หรือถังขยะแบบสกิชเชอร์ อันนี้เราคิดเองนะคะว่าแบบไหนง่ายที่สุด save ทั้ง7อย่างอะค่ะนักเรียนคน ทุน วัสดุ พลังงานอันนั้นนะคะที่มันเป็น7ข้อนะคะ รอบนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย